ร่มชายหาดพิฆาต บินว่อนปลิดชีวิตเหยื่อ การฉลองวันเกิดที่พลิกผันเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อร่มชายหาดปลิวว่อนปลิดชีวิตหญิงเคราะห์ร้ายเจ้าของวันเกิด ขณะที่ Lottie Michelle Belk วัย ห้าสิบหก ปี กำลังฉลองวันเกิดที่จะมาถึง ณ ชายหาดเวอร์จิเนียเมื่อวันพุธ ลมกรรโชกแรงถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้พัดถอนรากถอนโคนร่มชายหาด แล้วก็ส่งมันบินข้ามชายหาดในสภาพหมุนติ้วไปบนทราย ก่อนที่มันจะเพิ่มโมเมนตัมได้มากพอ จนสามารถที่จะส่งปลายแหลมของร่ม เจาะฉึกเข้าไปที่หน้าอกของเหยื่อ ผู้คนรีบวิ่งเข้ามาช่วย ก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล แต่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว เหยื่อรายนี้มีลูกสาวสองคนและประกอบอาชีพเป็นผู้ดูแลสุขภาพจิตจากเชสเตอร์ฟิลด์ รัฐ VIRGINIA คุณผู้ฟังมีความรู้สึกอย่างไรกับอุบัติเหตุที่แสนประหลาดแบบนี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ